รัฐเตรียมแจกเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ 800,000 คนทั่วไทยรอบใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 กรกฎาคม 68 นี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ค่ะสำหรับโครงการทุนเสมอภาคนะคะ ซึ่งเขาจะให้เงินอุดหนุนนักเรียนนะคะ เป็นทุนยากจนพิเศษค่ะ 800,000 คนทั่วไทยนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่ลูกหลานเนี่ยเคยได้ทุนนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นกันด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะคะ ได้มีการเดินหน้าลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็พร้อมเตรียมจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษอย่างมีเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือทุนเสมอภาคนั่นเองค่ะ ให้กับนักเรียนยากจนพิเศษนะคะ กลุ่มที่ได้รับทุนต่อเนื่องรอบที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคม 68 นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าใครมีสิทธิ์รับทุนนี้นะคะ แล้วก็ครอบคลุมโรงเรียนนักเรียนคนไหนบ้างนะคะ กลุ่มไหนบ้างนะคะ ซึ่งเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ครอบคลุมนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมปีที่ 3 นะคะ ในสถานศึกษา กว่า 30,000 แห่งทั่วประเทศครอบคลุม 6 สังกัด ก็จะได้แก่ สังกัดสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐนะคะ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานคร อันนี้ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีนักเรียนที่ได้รับทุนเสมอภาคนะคะ ประมาณ 800,000 คนก็คิดเป็นงบประมาณทั้งสิ้นนะคะ 1,536 ล้านบาทนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ทางรัฐบาลนั้นจัดสรรผ่านกสศในแต่ละปีค่ะ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายนะคะจำเป็นพื้นฐานอาทิค่าอาหาร อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบและค่าเดินทางไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้รับเงินสนับสนุนตรงนี้เนี่ย 3 ปีต่อเนื่องนะคะ วงเงินตั้งแต่ 1,000 ถึง 7,200 บาทต่อปีกันเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาและระดับความยากจนของนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่ง โดยนักเรียนหรือว่าผู้รับทุนนะคะ ต้องรักษาอัตราการมาเรียนไม่ให้น้อยกว่า 85% ค่ะ ตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ายากจนแล้วก็จะได้ง่ายๆ ไม่ใช่นะคะ ก็จะมีการผ่านการคัดเลือกว่าตั้งใจเรียนไหมเรียนดีไหมอะไรประมาณนี้ด้วยประกอบประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ